ราะว่าผมไปเรียนที่นู่นผมเลือกเมืองที่คนไทยน้อย คือจริงๆแล้วจะบอกพูดหรูคือเลือกอยู่ที่คนไทยน้อย แต่ผมบังเอิญว่าอยู่ที่คนไทยเขาสอบติดเนี่ยผมสอบไม่ติด ผมเลยไปสอบติดไปอยู่ที่คนไทยเขาไม่ค่อยรู้จักกัน
อืม
แต่ว่าบังเอิญว่าaccredit ทุกอย่างดีหมดเลยแต่ว่าบังเอิญเอ๊ะผมก็งงเหมือนกันคือ
ครับ
คนจะรู้จักไมอามี่กับเมืองฟอร์ตลอเดอร์เดล
ครับ
แต่มหาวิทยาลัยนี้อยู่ตรงกลาง คนไทยจะน้อย มีคนไทยเรียนอยู่ประมาณ2-3คน ผมไปเจอโดยบังเอิญแล้วก็ได้เรียนที่นี่ก็เลยอยู่ไกลคนไทยมาก แล้วก็ได้เรียนแล้วก็ทำงานหนักหนักมากครับผมตอนนั้นผมทำงาน ตอน เช้าทุกเช้าทุกวันเลยนะฮะ
ก่อนไปเรียน
ตลอด 2 ปีตี 2ถึง 6 โมงเช้า
อ๋อเหรอฮะ
ส่งหนังสือพิมพ์
อ๋อโอ้โห
ส่งหนังสือพิมพ์พับไปตี 2ตื่นตี 2ไปพับหนังสือพิมพ์แล้วก็ออกจากที่ส่งหนังสือพิมพ์ตี 4ต้องให้เสร็จก่อน6 โมงก็ไปเปิดรถเนี่ยเปิดหน้าต่างแล้วก็โยนหนังสือพิมพ์ตามบ้านทำอย่างนั้นอยู่ทั้งหมดเนี่ย20
อ่า
เดือนนะฮะก็เกือบเกือบ 2 ปี
อันนี้ใครแนะนำหรือว่าเราตั้งใจเองครับ
ตั้งใจเองพอดีเห็นเขาทำแล้วก็บอกเขารับงานคือไม่งั้นมันไม่มีคนคือไม่รู้จะทำงานอะไรตอนแรกไม่อยากเสิร์ฟอาหาร
อ๋อ
ก็ไปทำอันนี้ แล้วพอทำอันนี้เสร็จปุ๊บก็ได้งานเสิร์ฟอาหารอีกก็เลยทำงานเสิร์ฟอาหารด้วยศุกร์เสาร์อาทิตย์
โอ้โห
โอ้เหนื่อยมากเหนื่อยมากแล้วก็ ไม่รู้ช่วงมีช่วงหนึ่งที่มันพักไปประมาณ8 เดือนเพราะว่าเปลี่ยนอยู่ตอนนั้นพอได้ก่อนที่
ครับ
U ใหม่จะเปิดเนี่ยก็ช่วงนั้นหนักมากก็ตอนช่วงตื่นมาตี 2จะส่งหนังสือพิมพ์ กลับมาถึงบ้านประมาณ6 โมงนอนสักชั่วโมงกว่า ผมก็ไปทำงานเป็น operator switcher ของตอนนั้นเป็นคล้ายๆ NGO ชื่อ Future Manager of America ก็เป็นองค์กรเล็กๆ
อ่า
แต่ก็มีหน้าที่สับสายโทรศัพท์ทำงานจนถึงประมาณบ่าย 3ก็กลับมานอน นอนสักแป๊บหนึ่งก็ไปเสิร์ฟอาหาร แล้วก็กลับมาอ่านหนังสือตอนนั้นก็ ทำใช้ชีวิตอย่างนั้นได้แบบหนักๆอย่างนี้ได้ประมาณสัก8 เดือนแต่ตอนหลังก็ มันเหนื่อยเกินไปเหนื่อยเกินไปจริงๆ hyper เกิน
อื
น้ำหนักลด
ม
แล้วก็ ร่างกายอ่อนเพลียก็เลยหยุดหยุดงานเสิร์ฟอาหารแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ
แล้วก็ยังทำต่อมาก็ยังเหนื่อยอยู่ตอนหลังก็ต้องหยุดส่งหนังสือพิมพ์ ตอนที่เรียนหนังสือเต็มๆเรียนปริญญาโทแล้วเนี่ยก็เลยต้องหยุดส่งหนังสือเพราะว่ามันทรมานมากคุณหนุ่มคือ
อืม
วันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันที่หนังสือพิมพ์ที่อเมริกาจะหนัก แล้วก็ต้องตื่นตั้งแต่คือไม่ได้นอนนะกลับจากเสิร์ฟอาหารมา5 ทุ่มก็อาบน้ำอาจจะงีบได้ชั่วโมงหนึ่งประมาณไม่เกินตี 1ต้องออกไปละ
ต้องไปส่งอยู่แล้วโอ้โห
ต้องไปพับใส่ถุง
เยอะไหมครับ
เยอะเยอะก็ประมาณ200-300ฉบับ แต่รายได้ก็ดีนะครับสัปดาห์หนึ่ง สัปดาห์หนึ่งในประมาณ200กว่าเหรียญ เดือนหนึ่งได้เกือบเกือบพันเหรียญนะฮะอยู่สบายเลยแต่ว่าร่างกายสุขภาพก็ทรุดโทรมลง
อืม
แล้วก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไร แล้วผมก็ไป hyper เรียนดำน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องไปเรียนดำน้ำทุกๆต้องหายไปวันหนึ่งไปเรียนดำน้ำแล้วก็ต้องดำน้ำทุกๆวันพุธกับเพื่อนเพื่อฝึกอะไรเงี้ยฮะ ชีวิตก็ตอนหลังก็เลยต้องหยุดส่งหนังสือพิมพ์ แต่ก็หนังสือพิมพ์ก็เป็นอาชีพที่ทำให้ผมเก็บเงินในการเรียนได้เยอะเลย ก็ช่วยให้ผมเก็บเงินได้เยอะแต่หลังต้องหยุดจริงๆเพราะว่ามันเหนื่อยมาก แล้วก็ คือร่างกายของฝรั่งตัวใหญ่
ครับ
เขาเหวี่ยงของผมในคนไทยอ่ะคนเอเชียตัวเล็กต้องโยนหนังสือเนี่ยข้อเคลื่อเจ็บไปหมดเลยตอนหลังก็ เป็นถุงน้ำตรงข้อก็เลยต้องหยุดส่งโดยปริยายก็มาเสิร์ฟอาหารอย่างเดียวแล้วก็เรียนก็หนัก เรียนก็เป็นคนไทยอยู่คนเดียว ในคลาสที่ผมเรียนอยู่รุ่นเดียวกันเนี่ยจะคลาสเล็กมากทั้งหมดเป็นประมาณ50คน
อืม
เป็นคนเอเชียอยู่สัก 6-7 คนเป็นคนญี่ปุ่นคนมาเลคนจีนคนไทยแค่3คน และคลาสที่เรียนก็จะไม่เคยเจอคนไทยก็ทำให้ตั้งใจมากแล้วก็โชคดีมากได้เกียรตินิยมเป็นคนเอเชียคนแรกจริงๆไม่ใช่คนต่างชาติคนแรกแต่เป็นคนเอเชียคนแรกที่ได้เกียรตินิยมของเขาเพราะว่าผมสอบผมได้
ครับ
AB ตลอดอะไรเงี้ยด้วยความตั้งใจมากแล้วก็อ่านหนังสือแบบ ไม่เคยอ่านอย่างนี้ในชีวิตเลยคืออ่านทุกบรรทัดจบไปรอบหนึ่ง short note แล้วก็อ่านอีกรอบหนึ่งแล้วก็ดูโน้ตว่าขาดอะไรบ้างแล้วก็อ่านโน้ตอ่านจนตายฮะ ไปทำแล้วเนี่ยคนไทยโชคดีเป็นคนไทยเราเก่งท่องจำอย่างนี้มัน ไปเจอคือแบบก็เลยทำให้วิชาที่ยากๆอย่าง legal ของเขาวิชากฎหมายก็ได้ B เขาก็
อืม
มึงจำเก่งมากอะไรเงี้ยแต่ก็โชคดีเรียนผลการเรียนดี
โอ้ แต่ก็ถือว่าประสบการณ์เยอะมากนะครับกว่าจะก้าวมาเป็นนักบริหารได้ในวันนี้
ครับผม
หลังจากเรียนจบแล้วครับ
เรียนจบก็มาทำงานที่บริษัท TNS เป็นนักวิจัย
อ๋อ
อยู่ยิงอยู่ที่ TNS เนี่ยประมาณ 7-8 7 ปีกว่าๆแล้วก็ดูแล
ครับ
Tesco Lotus เป็นลูกค้าหลัก แล้วก็เปลี่ยนงานเมื่อทำงานสักพักหนึ่งก็
อืม
เปลี่ยนมาอยู่ฝั่งจากเอเจนซี่Research ก็มาอยู่เป็นฝ่ายวิจัยที่ Tesco Lotus
อ๋อ
แล้วก็อยู่มาจนวันนี้ก็มาอยู่ ส่วนของประชาสัมพันธ์ผมดูแลเรื่องของ สื่อสารองค์กรแล้วก็ความยั่งยืน Tesco Lotus อยู่ Tesco มา13 ปีชีวิตผมเปลี่ยนงานน้อยมาก เปลี่ยนงานน้อยมากก็หลังจากนั้นมาก็อยู่ที่ Tesco มาเนี่ยปีที่13ละครับ
อืมแต่มาอยู่ที่เซ s โกโ o ตัสเนี่ยก็ ทำให้ทำอะไรกับชีวิต เยอะมากจนแบบหลายๆคนก็มองว่าเหมือนเป็นนักบุญของกับทางเทสโก้โลตัส
ครับผมดู
กับชุมชนทำเยอะมากครับ
ใช่ผมดูแลในส่วนของ กิจกรรมเพื่อสังคม
ครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ Tesco Lotus ให้เราให้ความสำคัญมากทางบริษัทให้ความสำคัญมากแล้วก็เราก็โชคดีที่ผมได้มาทำตรงนี้ด้วย
อืม
ผมเป็นคนจิตอาสามาตลอดแล้วก็เป็นคนที่ ใจอ่อนแล้วก็ใจบุญไม่เคยทำบุญเท่าไหร่แต่ทำทานเยอะมากแล้วก็รู้สึกเห็นใจคนอื่นเยอะมากแล้วพอทำตรงนี้เนี่ยก็เข้าใจทั้งบริษัทและเข้าใจทั้งสิ่งที่ชุมชนต้องการเข้าใจทั้งคำว่าบริษัทก็คือว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยก็ต้องสร้างผลตอบแทนในทางบวกให้กับทางบริษัทด้วยก็ไม่ได้หมายความว่าทำแล้วได้หน้าอย่างเดียวนะแต่ว่าทำแล้วทำให้คนรู้สึกว่าเอ้ย
อืม
เทสโก้จริงจังคือจริงใจแล้วก็จริงจังในการทำซึ่งก็เลยทำให้ผมเนี่ยมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องแต่กิจกรรมที่ทำก็จะเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างจะจับต้องได้สำหรับคนทั่วไปแล้วก็ทำในสิ่งที่ไม่ใช่หวานแล้วทำไปเรื่อยๆทำในสิ่งที่ทำเป็นประจำสิ่งที่ดีและสิ่งที่สังคมเห็นแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องก็ได้ทั้งชุมชนก็ได้ด้วยเพราะว่าพอเรารู้สึกว่าเราเห็นใจคนอื่นเรามีความรู้สึกเห็นใจคนอื่นด้วยเนี่ยเราก็เลยมีการวางแผนที่คนอื่นคนชุมชนก็ได้ผลประโยชน์ด้วยพอเราทำงานแล้วเราทำโดยที่เราเข้าใจว่าบริษัทเนี่ยต้องการอะไรเขาจ้างเรามาทำอะไรเนี่ยเราก็เข้าใจ
อืม
บริบทของบริษัทเราก็เลยทำให้งานสองงานเนี่ยมันออกมาได้อย่างเด่นชัด ถ้าเกิดว่าเราทำงานเป็นงานบุญอย่างเดียวเราไม่ได้นึกถึงสิ่งที่ตอบแทนกับบริษัทเพราะยังไงก็ตามเนี่ยบริษัทก็ต้องดำเนินไปได้เพื่อที่ทำกิจกรรมเพื่อสังคมได้
อืม
มันก็จะทำให้บริษัทเนี่ยไม่ ไปได้ไม่ไกล
ครับ
จะทำการค้าอย่างเดียวเพื่อหากำไรแล้วไม่ได้นึกถึงสังคมเลย ก็ไปได้ไม่ไกลเหมือนกันเพราะฉะนั้นสองอย่างที่ต้องมันจบกันพอดีซึ่งก็เป็นจังหวะดีที่ผมได้มีโอกาสมาทำตรงนี้ด้วยแล้วก็ทำให้บางคนก็เรียกว่านักบุญแต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่นักบุญหรอกครับเพียงแต่ว่าก็ทำงานในส่วนที่เป็นกองหน้าของ Tesco Lotus ที่จะนำข่าวดีต่างๆซึ่งเราทำอยู่เนี่ย
อืม
ไปให้ถึงชุมชนแล้วชุมชนก็ได้รับสิ่งที่เราทำด้วยแล้วก็เห็นว่า Tesco เป็นคนทำ
อืมนอกจากเป็นนักบริหารนะครับก็ ใช้ช่วงไหนที่ไปเป็น บรรยายเป็นอาจารย์พิเศษอะไรเงี้ยครับ
หาได้มีคนถามเรื่องสองอย่างออกกำลังกายกับสอนหนังสือมันหาได้นะครับคือตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วตอนที่ผมกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยตอนที่กลับมาจากอเมริกาแล้วก็ทำงานที่เป็น
<laughs> ครับ ครับ
Marketing Research เนี่ยตอนที่ผมเรียนผมเอก
อืม
Marketing Research ที่เป็น MBA Concentration ของวิจัย
ครับ
กลับมาก็ทำแล้วก็โชคดีได้สอนหนังสือที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพแล้วก็มหาวิทยาลัยมหิดลตรงอินเตอร์คือเขาต้องการคนสอนภาษาอังกฤษด้วยก็ได้ไปสอนตอนนั้นเนี่ยสอน full time ทั้งหมด10ปีมองย้อนกลับไปสอนได้ยังไงวะสอนทุกเสาร์ฮะให้ออกเกรดอะไรอย่างนี้ด้วย
ครับ
แล้วก็สอนแล้วก็หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าการสอนหนังสือเนี่ย มันได้ทุกอย่างเลยตัวผมเองก็ได้ด้วยผมได้การพูดต่อหน้าที่ชุมชนการใช้ภาษาการใช้อักขระการความมั่นใจในการพูด2การสอนหนังสือทำให้เราต้อง
อืม
ให้ความสำคัญกับตัวเองตลอดเวลาให้ความสำคัญกับความรู้มีการอัปเดตข้อมูลต่างๆการเป็นคนอ่านเยอะ
ครับ
แล้วก็สอนด้วยก็เลยสอนมาตลอดต่อเนื่องหลังจากที่สอนประจำไม่ไหวก็บรรยายเรื่องของ พฤติกรรมผู้บริโภคบรรยายเรื่องการประชาสัมพันธ์บรรยายเรื่องของการวิจัยตลาดหรือบางเดี๋ยวนี้ก็บรรยายเรื่องเกี่ยวกับการผลตอบแทนกับสังคมการตอบแทนสังคม
อืม
ก็มีหลายหน่วยงานมากเชิญมาผมว่าถ้าปฏิเสธจริงๆก็คือว่าตัวเองไม่อยู่ถ้าตัวเองอยู่เนี่ยยังไงก็บรรยาย
ก็รับหมด
รับหมดไม่ได้เห็นแก่เงินไม่ได้เห็นแก่อะไรเลยจริงๆนะไม่ได้เพราะมันคือความสุขที่ผมได้พักผ่อนเพราะว่า
อ๋อครับ
ตอนสอนหนังสือ ผมได้พักผ่อนอีกเหมือนกันเพราะว่าตอนสอนหนังสือเนี่ยผมจะให้ความสำคัญกับคนฟังมากผมจะค่อนข้างอ่อนไหวกับสีหน้าคนจะรู้เขาชอบไม่ชอบก็พยายามจะควบคุมเขาให้เขาเนี่ยมีความสนใจสิ่งที่ผมทำ มันก็จะลืมงานลืมความเครียดทุกอย่างไปช่วงเวลาหนึ่งพอสอนเสร็จปุ๊บร่างกายมันเหนื่อยแต่ใจมันสบายมาก ก็เนี่ยสอนหนังสือแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็เนี่ยการเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมการเขียนหนังสือมันเหมือนกับการนั่งสมาธิอย่างหนึ่ง
นี่ยังเป็นคอลัมนิสต์อีกนะครับ
เป็นคอลัมนิสต์ด้วย
ปัจจุบันทำกี่เล่มอะครับ
ตอนนี้
ครับ
แล้วก็เขียนรักลูกค้าให้ถูกทางของเชียงใหม่ธุรกิจอันนั้นรายสัปดาห์อันแรกนี่รายเดือนแล้วก็เขียน Change รายเดือนเป็นเรื่องของการมุมมองแล้วก็เอาเรื่องราวเกี่ยวกับทัศนคติดีเนี่ยไปเขียนเป็นบล็อกของบริษัทด้วยให้น้องๆในออฟฟิศได้อ่านบ้างอะไรเงี้ยว่า
ครับ อืม
ชีวิตจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตคนเราเนี่ย เปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยแต่เปลี่ยนความคิดตัวเองได้และทำเรื่องที่มันที่หนักๆเนี่ยกลายเป็นเรื่องง่ายๆไปแล้วมันก็เลยกลายเป็นมุมมองเล็กๆทุกคนมีภูมิต้านทานและมีกำลังในความคิดอยู่แล้วแต่พอมีอะไรเติมไปปรับนิดนึงไปสะกิดต่อมบวกปุ๊บเนี่ยผมว่าทุกคนเห็นหมดเลยก็เลยเขียนตอนนี้อยู่เขียนอยู่4ที่
ครับ อืม อืม
เหนื่อยเหมือนกันก็ ไม่รู้หาเวลาที่ไหนเขียนแต่ว่าพอโดนทวงต้นฉบับปุ๊บมันจะมีพลังบางอย่าง เขียนได้อะเขียนได้เลยแต่บางที
อันนี้เขียนจากข้างบนห้องทำงานไหมครับ
เขียนจากห้องทำงานเป็นหลักแต่ว่าผมก็จะมี
อ่า
พวกแท็บเล็ตที่นึกอะไรขึ้นได้ก็จะเขียนหัวข้อหรือว่าเจออย่างเช่นล่าสุดก็เพิ่งเจอบนเครื่องบินก็เดี๋ยวก็จะเขียนมุมอีกมุมหนึ่งว่าดีฝรั่งก็อยู่เมืองไทยก็เนี่ยดูถูกคนไทยเหลือเกินพูดจาอะไรไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยแล้วก็ผมก็นั่งเขาพยายามคุยกับผมจนกระทั่ง
ก็ อ๋อ
แอร์จะเสิร์ฟอาหารเขาถามว่ามีอะไรบ้างเขาก็ถามว่า แอร์ก็บอกว่า the chicken ก็คือว่าเป็นอาหารเกี่ยวกับไก่เป็นอาหารเป็นข้าวหน้าไก่ เขาก็หันมองผมว่าเห็นว่า the chicken มันผิด grammar นะอะไรเงี้ย ผมก็ได้มุมละเดี๋ยวผมจะกลับไปเขียนว่าบางทีคนเราเนี่ยคือมองตัวเองเยอะเกินไปไม่ได้มองคนอื่นก็เขาไม่ คนเราไม่ใช่คนเราไม่ใช่คนฝรั่ง คือเขาต้องการบอกว่าอันนี้คือมันคือบางทีคนเรามันก็เกินไปคือมองตัวเองเกินไปก็จะมุม ก็เนี่ยก็จะหมดโน้ตเต็มไปหมดเลยบางทีก็โน้ตมุกไว้พอถึงเวลาเขียนอะไรก็จำไม่ออกเหมือนกันก็หาเวลาเขียนก็การเขียนหนังสือก็เป็นการนั่งสมาธิของผมอย่างหนึ่งเหมือนกันทำให้ชีวิตทุกอย่างมันต้องเก็บไว้ก่อนแล้วก็โฟกัสตรงนี้เหมือนระบายค่อยระบาย
เพราะว่า ใช่เพราะว่าไฟมันหล่นก้นอยู่มันก็จะมีสมาธิมากในการเขียนแล้วก็พอเขียนหนังสือเยอะเนี่ย ภาษาพูดก็เพราะขึ้น
ครับ
เขียนหนังสือเยอะเนี่ยความคิดก็เร็วขึ้นและเป็นระบบด้วยมันประสานกันหมดเขียนเยอะ ก็ทำให้พูดดีขึ้นสอนหนังสือดีขึ้นสอนหนังสือเยอะๆก็ทำให้เราพูดดีขึ้นเพราะทุกอย่างมันเกี่ยวเนื่องกันหมดต้องไม่คิดว่าเราจะทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเก่งผมว่าอะไรมีก็ทำไปแล้วก็ทำอย่างตั้งใจแล้วอย่าไปคาดหวังอะไรมากเพราะว่าผลที่สะท้อนมาเนี่ยมันไม่สะท้อนเป็นเรื่องๆแต่มันจะสะท้อนเป็นองค์ภาพรวม รวมๆคือ ไม่ใช่บุคลิกภาพดีไม่ใช่พูดดีอะไรความคิดมันจะดีด้วยฮะ
ครับ หลายๆคนถ้าพูดถึงการเป็นนักธุรกิจ นักบริหารที่ดี
ครับ
ในมุมมองของคุณชาคริตเอง
ครับ
มีข้อคิดยังไงบ้างครับ
ผมว่าการเป็นนักบริหารที่ดีเนี่ยมันความที่แตกต่างเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างในเรื่องของความสามารถในการบริหารเพราะว่าความสามารถในการบริหารเนี่ยทุกคนคล้ายกัน
ครับ
มีบวกลบซ้ายขวาอะไรแตกต่างกันไม่เยอะมากแต่สิ่งหนึ่งที่นักบริหารจะต่างกันก็คือความเอาใจใส่ลูกน้องการเอาใจใส่เรื่องคน แล้วก็สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเราจะต้องทำยังไงบ้างที่เราว่าเราเป็นนักบริหารเราไม่ใช่บริหารงานให้เกิดขึ้นไปได้เราต้องบริหารให้ทีมเนี่ยมีความสุขด้วย
ครับ
ซึ่งการบริหารความสุขของคนที่เราทำงานด้วยเนี่ย มีความสำคัญมากแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเราบริหารเฉพาะทีมเราแต่เราต้องบริหารทีมที่อยู่ข้างๆบริหาร เพื่อนที่เป็นคู่แข่งหรืออะไรตลอดเวลาคือผมว่านักบริหารที่เก่งเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เก่งเรื่องงานซึ่งตรงเนี้ยมันเทียบเคียงกันได้หมดเลยแต่สิ่งที่ทำให้นักบริหารแตกต่างกันก็คือความเอาใจใส่คนรอบข้างเอาใจใส่ลูกน้องเอาใจใส่เพื่อนในแผนกอื่นๆเอาใจใส่ น้องๆทั่วไปที่อาจจะเดินเจอกันแล้วบางอาจจะไม่เคยคุยกันเลยนะคือเอาใจใส่ทุกอย่างแล้วทำตัวเองเนี่ยให้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพวกเขา ถึงเวลาเนี่ยเขาจะได้รับการตอบสนองและช่วยเหลือจากหลายๆทีมมาก การหลายๆคนพอทำงานไปแล้วเนี่ยอาจจะนึกถึงว่าเอ้ยทำงานมันยากปัญหามันเยอะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากปัญหางานแต่มันเกิดขึ้นจากการไม่ร่วมมือกันในองค์กรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นนักบริหารที่เก่งเราไม่ใช่เก่งแค่งานของเราเก่งแค่แผนกเราเราต้องเก่งเรื่องคนมิตรภาพของเรากับแผนกต่างๆเพราะเราจะไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดความฉุกเฉินเคสฉุกเฉินขึ้นเมื่อไหร่แล้วเราจะขอความร่วมมือจากคนข้างๆได้เมื่อไหร่ถ้าเราเป็นคนที่แผนกข้างๆก็เอ้ยไอพี่คนนี้นิสัยดีว่ะลูกน้องก็รัก
ครับ
เจอปัญหาอะไรแก้ได้หมดเราจะไม่เครียดเลยเพราะว่าเราจะรู้ว่าเรากล้าโทรหาใครให้เขาช่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าเกิดอยากจะฝากก็คือฝากว่า บริหารงานทุกคนเก่งหมดแล้วก็เก่งได้เรียนรู้ได้แต่บริหารคนเนี่ยเรียนยากต้องฝึกด้วยตัวเองแล้วก็การบริหารคนเนี่ยจะทำให้ผู้บริหารคนนั้นเนี่ยมีบทบาทที่แตกต่างจากคนอื่นคือทำให้เขาดูโดดเด่นเป็นผู้บริหารที่น่ารัก
อืม
อาจจะหน้าตาไม่ดีแต่เป็นคนดีคนก็รักนะฮะคนก็รักแล้วพอเราคนรักเราแล้วเนี่ยโอ้ยเดินเหยียบขี้หมายังเท่คือทุกอย่างมันจะดีหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะฝากไว้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับคนดูแลคนให้ดีไม่ใช่คนลูกน้องเราอย่างเดียวนะครับคนรอบข้างเราเพื่อนเราแผนกต่างๆด้วยครับ
อืมสุดท้ายอีกนิดนึงครับที่เคยให้สัมภาษณ์ว่าการบริหารก็คือการไม่สร้างศัตรู
ครับผม
อันนี้ยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆเราคล้ายๆกับที่พูดกันก็คือว่าถ้าเกิดเรามีโอกาสที่จะทำงานเนี่ยผมว่าเราไม่รู้เลยว่าคนที่เราเจอวันนี้เนี่ยหรือว่าใครก็ตามผมเดินสวนกับคุณหนุ่มข้างนอกผมก็อาจจะเดินสวนกันแต่ถ้าเกิดว่าผมกลางมากทำให้เขาคือไม่สนใจคนอื่นเลยเนี่ยสักวันหนึ่งเราอาจจะมาเจอกันในสายงาน
อืม
เราก็จะเกิดความไม่ชอบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องไม่สร้างศัตรูคือไม่ หนึ่งวิธีการไม่สร้างศัตรูมี2ข้อใหญ่ๆก็คือว่าหนึ่งเราไม่อารมณ์ใส่คนอื่นเราไม่ตวาดคนอื่นเราไม่อารมณ์ใส่คนอื่น
ครับ
สองเราไม่คิดไปก่อนว่าคนนั้นดีไม่ดีพอถ้าเกิดเราไม่คิดไปก่อนว่าคนนั้นดีไม่ดีเนี่ยเราจะเปิดโอกาสให้เขาแล้วเราก็จะไม่ทะเลาะกับเขาหลายอย่างหลายครั้งคนนั้นอาจจะไม่ดีจริงๆเราไม่ชอบแต่เราก็อย่าสร้างศัตรูก็ไม่ชอบเราก็เดินหลีกมา
อ่า
อย่างน้อยๆไม่ได้รักกันก็อย่าเกลียดกันเพราะชีวิตเนี่ย คนเราผมว่าที่เดินเดินในโลกเนี่ยเรามีบุพเพสันนิวาสกับหลายคนมากได้เจอกันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ถ้าเจอกันแล้วเราเป็นมิตรกันเนี่ยอ๋อเคยเจอคนนี้ไกลๆมาแต่ถ้าเกิดเจอกันแล้วเนี่ย เราโกรธเคยโกรธกันมาเนี่ยชีวิตมันไม่ดีแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายาม อย่าสร้างศัตรูไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตามไม่ว่าเราจะเจอคนที่เราไม่รู้จักเราจะเจอ คนเราขึ้นคนขับรถแท็กซี่จริงๆแล้วลงจากรถก็ขอบคุณเขาสักนิดนึงนะครับเขาอุตส่าห์มาส่งเราอะไรเงี้ยอย่าไปใช้อำนาจบาตรใหญ่ว่าเราเป็นลูกค้าเราต้องทำอะไรได้เราเป็นเจ้านายเราทำอะไรได้ วันใดวันหนึ่งเราไม่รู้เลยว่าชีวิตเราจะเจออะไรขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไม่มีศัตรูเลยก็คือคนที่ คนอื่นมองแล้วโอเคว่ะ
ถึงแม้ว่าบางผมก็เชื่อว่าหลายคนมองเฮ้ยไงคนนี้หมั่นไส้ว่ะมันดูเก๊กแต่พอเขาคุยกับเราปุ๊บเฮ้ยเขาไม่นั่นเลยเนี่ย มุมมองจะเปลี่ยนเลยแล้วก็จะพอเราไม่มีศัตรูเนี่ยชีวิตในอนาคตเนี่ยขวากหนามต่างๆมันจะน้อยลงเยอะมาก
บริหารงานยังไงถึงไม่ให้แบบประมาณไม่สร้างศัตรูอะไรเงี้ยครับ
ครับผม อาจจะเป็นหลักในการบริการใช้ชีวิตของผมเลยคือการไม่สร้างศัตรูคำว่าไม่สร้างศัตรูเนี่ยคงไม่ได้หมายความว่าเราคงจะไปทำร้ายใครเดินชวนเดินเจอหน้าชกหน้าหรืออะไรเงี้ยไม่ได้แบบนั้นหมายความว่าการไม่สร้างศัตรูก็คือว่าไม่ให้คนเนี่ยรู้สึกไม่ดีกับเรา
ยังไงบ้าง ครับ ครับ
โดยที่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีความปรารถนาดีกับเขาทุกคนอยู่แล้วนะครับวิธีง่ายๆก็คืออย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเช่นชีวิตเราเจอคนเยอะมาก
ครับ
เราจะไม่รู้เลยว่าคนที่เราเจอในวันนี้เนี่ยเขาจะกลับมาในชีวิตของเราอีกเมื่อไหร่ผมว่าบุพเพสันนิวาสของเรากับคนทั่วไปเนี่ยมันเยอะเราจะไม่รู้เลยว่าชีวิตเราจะเจอเขาอีกเมื่อไหร่เมื่อไหร่นะครับแล้วก็คนปกติเนี่ยจะมีความรู้สึกเขาเรียกว่า mind talk หรือว่าการมีทัศนคติไปก่อนหน้าเห็นคนนี้คนนี้ไม่ดีคนนี้ดีแล้วพอเขาไม่ชอบเราเนี่ยโอกาสที่เราจะเจอเรื่องไม่ดีมันก็จะเยอะมากขึ้นผมก็เลยมองว่าเอาอย่างนี้ละกันถ้าเราเจอใครเนี่ยเราดีกับเขาทุกคนขึ้นรถแท็กซี่คุยดีกับเขาเขาไม่ดีกับเราเราก็เงียบๆลงจากรถก็ขอบคุณเขาเจอทุกคนไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยเด็กขายพวงมาลัยเขาเรา
ครับ
สงสารเขาเห็นใจเขาก็ซื้อเสร็จปุ๊บก็มาก็รับมาขอบคุณครับคือมันเป็นคำพูดที่ให้เขารู้สึกว่าไอ้คนนี้มันขอบคุณเขาบางทีมันเป็นเรื่องดีคือ ชีวิตเราเดินไปอย่าไปสร้างศัตรูเลยเพราะว่าเราจะสร้างศัตรูโดยที่เราไม่รู้ตัวตลอดเวลาอยู่แล้วเราอาจจะเดินไปเหยียบเท้าใครอะไรก็ตามแต่ถ้าเรามีสติเราพยายามที่จะไม่ทำร้ายใครแล้วก็ไม่สร้างให้ใครโกรธแล้วก็มีอะไรบางอย่างต้องบอกก็บอกความถูกต้องก็ต้องถูกต้องเช่นถ้าเขาบริการไม่ดีก็ต้องแจ้งเขาทราบจะต้อง complain หรืออะไรก็ทำไปในสิ่งที่เขาทำแต่ว่าอย่าใช้อารมณ์ก็พูดในสิ่งที่เขาทำแต่ว่าไม่ใช่จะถึงขนาดให้เขาโดนไล่ออกหรืออะไรเงี้ยหรือว่าเราเจอใครก็ตามที่ไม่ดีกับเรา เราก็ไม่รู้จะไปทะเลาะกับเขาทำไมจนแตกหัก ถ้าเกิดเราแค่คุยกันแล้วก็ถ้าเกิดคุยกันแล้วคนนี้ไม่ใช่บางทีก็ไม่ดีจริงๆนะฮะแต่ก็ไม่ต้องทะเลาะกับเขาก็คือไม่ดีก็เดินหลีกออกมา เพราะว่าเราจะไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งวันใดเราจะเจอกันอีกหรือเปล่า ชีวิตคนเราเนี่ยเดินไปอุปสรรคขวากหนามมันเยอะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเรามีคือปกติชีวิตเรามีบุญกรรมต่างกันนะฮะผมว่าอุปสรรคขวากหนามมันก็ต่างกัน แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ไม่ได้มีมิตรเยอะๆไม่ได้มีเพื่อนเยอะๆแถมยังเป็นคนที่แบบว่ามีอะไรโดดเด่นเกินไปที่คนเขาไม่ชอบเนี่ย อุปสรรคขวากหนามในการใช้ชีวิตมันจะเยอะมาก แต่ถ้าเราเป็นคนที่น่ารักในสายตาคนอื่นทั่วไป เราดีกับลูกน้อง เราดีกับเพื่อน เราดีกับครอบครัวเรา เราดีกับเพื่อนบ้านของเรา เราเป็นคนน่ารักของสังคมเนี่ย เราไปไหนคนก็อยากช่วยเหลือ อุปสรรคขวากหนามในการเดินทางของเราก็จะน้อยลงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการอย่างหนึ่งในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขก็คือว่าอย่าไปสร้างศัตรูเลย สร้างมิตรเถอะนะครับ แต่คงไม่ได้หมายความว่าเจอใครให้ตังค์หมดนะแต่ว่าการรอยยิ้มหรือว่าการไม่ใช้อำนาจบาตรใหญ่กับเขา ไม่ใช้อารมณ์กับเขาเนี่ยผมว่าเขาเป็นการสร้างมิตรอย่างหนึ่งเลยฮะ
ครับ ช่วงสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมครับเรามีหนังสือ Change into มาแจกให้กับ คุณผู้ชม 5 ฉบับนะครับ โทรมาได้ที่ 0994169952 นะครับ จะมีทีมงานจัดส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณชาคริตมากๆนะครับ ที่มาให้ความรู้รวมทั้ง มุมมองจุดเปลี่ยนของชีวิตด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผม
แล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ Change into เป็นอะไรก็ได้นะครับ ทาง INN New TV ครับ วันนี้ผมและคุณชาคริตต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ